มาเด้อจ้ากินข้าวเด้อจ้าเด้อกินข้าวกับก้อยกุ้งกับลาบหมู
ว่ายังไงจะเอามือลำโพง
มามากินข้าว
ครับเอาเลยตามสบายพาหน้ามามานัด
อืม
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เอาหยังพ่อมีข้าวเหมามีมันนึ่งเลือกเอาถั่วต้มก็มีบักม่วงก็มีหนูกินข้าวก่อนมาเด้อ
คนขายก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ
มามากินข้าวละลาบหมู
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อืม อัน อันตับหมูน่ะอย่าไปลวกโดน ลวกหวาน
อันนี้เขาก็ลวกบ่โดนนะเว้ยมันแซ่บมันนิ่ม
ก็ยังว่าน่ะอืม ลวกหวานจั่งซี้ล่ะมันจั่งแซ่บ
เขาเฮ็ดได้พอดีมื้อนี้
อืม หมูก็อย่าไปลวกโดน
อืมอืม
เอาน้ำตั้งไว้มันเดือดปุกๆๆๆๆแล้วบัดนี้เราเอาหมูลง คนๆๆๆปะว่าให้เราเรามาจับมันนุ่มๆแล้วเอาขึ้นเลย
จังบ่แข็งกินข้าวกับกินข้าวเช้าข้าวเช้ากับ
อะไรคะ
ก้อยกุ้งกับลาบหมูแจ่วบักแตง
มากินข้าวลูก กับลาบหมู <laughs> มาคุณหมอได้หยังมากินล่ะ
เอาห่อละ10บาทไปอย่างหลายกินเกือบหมดในห้อง
อืม
มันบ่ธรรมดานะ
ไข่ไม้หนึ่ง
อือ ๆ
มันมันถุงหนึ่งแล้วก็น้ำขวดหนึ่งทอนห้าสิบทอนห้าสิบ
ห้าสิบบาท ห้าสิบเอาแบงค์ห้าสิบไป
นั่นเอาแม่
ไหนมีบ่ไปหัน
อือ หาคน
มีมีมีว่าหันเจ้าว่าอยู่
นั่นๆๆๆ นี่ ๆ อืม
อืม
ไข่ไม้หนึ่งขอบคุณค่ะ
แบ่งกันจ้ะที่รัก
อืม จะมีความสุขเนาะ กินแล้วผู้หนึ่งขาย
กินไปแล้วเจ้าคอยจะทายเองแบบ
อืมเออ
น้าสาวต้องรู้จักกินข้าวกับหมู่แหน่มันจั่งสิมีหมู่
เลากินจั่งซี้เลากินบ่เป็น
อากินแต่คนเดียว อือ
ก็กิน
เลากินของง่ายง่าย
กินบ้านๆกินง่ายๆแหน่เว้ยอืม
ก็เลาก็ยังว่ากับผัวเลากินอย่างหนึ่ง
อยู่อยู่กับ
เมียกินอย่างหนึ่ง
เออ
กินกับบัวกินคนละอย่างเลย
เว้ย
ประเทศลาบเลือดลาบอยู่เนี่ยเขาก็กินบ่เป็นแล้ว
เนาะ
เขาก็กินอย่างอื่น เดี๋ยวพ่อใหญ่นะ
แต่กี้ข้อยก็กินลาบเลียดบ่เป็นเดะล่ะ
ไปคือกัน
ข้อยมีท้องอีมันตายนี่มีท้องเจ็ดเดือน เขาฆ่างัวเนาะฆ่าตอนเที่ยงแขกเนาะเอามาขายอยู่มหานาคเนาะตอนเที่ยงบ่ายเที่ยงเขาก็เอามาส่งแล้วนะเขาฆ่าก็ซี้นสดๆงามๆเนาะมื้อใดก็ข้อยก็ไปนั่งเล่นแต่อยู่นำลาวไปหากินตำบักหุ่งกินขนมอยู่หั้นนะทางรถไฟจั่งซี้เพิ่นก็เฮ็ดร้านอยู่ข้างทางรถไฟลงมานะอยู่กกบักขามเทศบัดนี้จั่งใดยังคิดอยากกินตับพะนะตับหมูเอาตับงัวแหม
อืม อืม
แม่ใหญ่เลยพะนะว่า
วันจะ
ข้อยเห็นซื้อลาบนำเลาไปให้หมู่ลูกหมู่ผัวกินเนาะหมู่น้องหมู่อ้ายชาวบ้านนำกันน่ะเขากินแล้วเขาก็สิอาบน้ำออกรถนะบัดนี้พอเห็นห้อยตุกตู้เนาะผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วกับตับ
บ่ต้องกินดอกคุย คุยนั่นแหละ กินข้าวพอแล้วเป็นหยังเด็กน้อย
ผ้าขี้ริ้วกับตับบอกเลาเอาตับมาให้
กินทำไม
อืม
มาหัวหน้ากินข้าว
อืม
เอ้าทุกมื้อนี้คือยังเห็นพี่ชายมาแต่เช้าๆพู้นบ่สิแม่นมั้งเห็นเลามาซื้อนั่นเอาน้ำอยู่กับขนม กินแล้วไปเฮ็ดจั่งใดรู้บ่หั่นขูสิริจุแจ่วกิน
อืม
บ่เคยกินลาบเลยนั่นล่ะชีวิต กินเป็นมาแล้วเท่าซุมื้อนี้
บอกว่า
ลาบงัว
เงินว่าอะไรกับกิน
อืม
เราก็งานแต่งงานหลานตั่ว เขาเฮ็ดซอยน้อยน้อยเราก็เลยรู้กินเลยกินงัวรู้จักกินนะ
เขาสับให้มันแหลกๆนี่ล่ะแต่ว่าเราบ่กินเลย
แต่ก่อนบ่เคยกินคือว่า
อืมบ่เคยกิน มาได้ลูกได้มานมีท้องน่ะจั่งใดก็ไปเล่นนำเลาซุมื้อซุมื้อก็บ่ขี้เดียจบ่หยังเดะ
กิน
ก็ธรรมดา
กินเป็นอยู่พี่สาวไงเขาเราเราได้ผัวคนร้อยเอ็ดนะแล้วกินลาบเลือดเป็นแล้วกินน้ำผัว
อืม เออ อืม
แล้วกินน้ำผัวแล้วผัวเราพากิน
แม่น
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะเราได้ผัวอยู่คน
บัดนี้ ไปเล่น นั่งไปนั่งมาแล้วเห็นตับผู้นั้นก็เห็นเลาฝานตับให้เขาเนาะก็เลยว่าใหญ่เลยเจ้าเอาตับให้ข้อยแหน่กับผ้าขี้ริ้วว่า
อืม
ข้อยไปจุแจ่วกิน
หือ
มึงกิน มึงกินให้งัวน่ะข้อยคิดอยากจั่งใดบุพะนะแล้วก็หั่นให้
อืม
แล้วก็เฮ็ดแจ่วให้มานั่งกินดิบดิบ
อืม
ฝานแล้วมาจุแจ่วก็นั่งกินซื่อซื่อบ่ได้กินกับข้าวเดะ
อ๋อเขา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 จิ้มน้ำน้ำจิ้มพริกพริกป่นใส่น้ำปลาใส่มะนาวนะเขาหั่นแล้วก็จิ้มกินเขาเห็นเขากินเลย
อืมนั่นล่ะ บ่ได้กินกับข้าวได้กินแต่อันนี้ซื่อๆ
เนื้อเนื้อเนื้อหมูดิบเขากินมันซ้ำได้
ไปกินซุมื้อซุมื้อบาดนี้แซ่บหลาย กินซุมื้อซุมื้อเริ่มกินก้อยเดะบาดนี้
มันอันนั้นเนี่ยมันโลมเนี่ย
อืม
กินดิบมันโลม
เริ่มกินก้อยเป็นแล้วบาดนี้ก้อยเลียดใส่เลียดแหม
เออ
เบ้ยอีพ่ออีแม่เอ๊ยบาดนี้มึงว่ากูไปซื้อบาดนี้ เข้าตลาดซื้อเลยไปเขาเอามาสดๆไปกับเมียเลยนี่ล่ะแต่กินนี่งัวโลละ อั่น70บาทหนึ่งเนาะสมัยแต่กี้เลยไปกับแม่เหียเลยเอามาโลครึ่ง
อืมคือสิคักเนาะโลครึ่ง
บ่แม่นผู้เดียวเดะหมู่พี่น้องทางผัวนี่ก็ชาวบ้านอยู่นำกันเนาะใกล้ๆกันคนละห้องจั่งซี้ข้อยเป็นผู้เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินข้อยข้อยคั่วข้าวคั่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 วบักพริกพร้อมบ่ไปซื้อเขาเดะเฮ็ดเองกินเองก็มาปักแหลกๆโอ๊ยสุดยอดขวดบีน้อยก็ซื้อมา
อือฮึ
สิใส่แซ่บแซ่บเท่าซุมื้อนี้เลยกินเป็นซุแนวเลย เป็นตาน่ายบ่
ไว้ไผตัวไว้
กินเป็นมาเลยลาบจนว่าเขาว่าเอ้าพี่นางเจ้าบ่เคยกินลาบเจ้าคือกินนำซุข้อยเป็นข้อยแซ่บแหมอาวว่าซั้นดอกข้อยหัดกินอยู่หั้นข้อย
ก้อย ลาบดิบเนาะ
เออข้อยลาบดิบนั่นแหล้วเว้ยบ่เคยกินก็ซัดเอาซะอยู่ชิงนิ่งแล้วมันเป็นหมดเลยบาดนี้
อืม
แซ่บบ่
แต่เพิ่นจงญ้องเจ้าสุคำเลย
แซ่บอยู่มามา
มื้อนี้เฮ็ดลาบแซ่บมื้อนี้เฮ็ดลาบแซ่บบ่หวานคือมื้อนั้นเฮ็ดแบบนี้เด้อบัดนี้มันจั่งแซ่บ
รสนี้เด้อแซ่บคักหมุนตัวพี่แน่นั่นน่ะ พี่พี่พี่นั่นน่ะปุ่มแดง
ข้อยไล่ให้เซาคุยปานใดก็แซ่บอยู่ตะเลิดตะเลยข้อยก็สิไล่เอาให้ออกอยู่นี่
เฮ็ดแซ่บอยู่เฮ็ดแซ่บอยู่คันข้อยว่าแซ่บแล้วแซ่บนำข้อยโลดคน
น้าบ่าวน้าบ่าวน้าบ่าวเอ้ย
ซื้อหมูโลเท่าใดถามเลา
หึ
ถามเลาซื้อหมูโลเท่าใด
หึถามเนาะน้าบ่าวเจ้าเอาก้อยกุ้งไปปรุงใหม่กินได้บ่ข้อยปรุงบ่เผ็ดเอาเจ้าไปกินบ่
ไหน
นี่เอ้ายายนี่ก็บ่กินนำข้อยกินน้อยๆเอาเจ้าไปค่อยกินกันหยังเองเด้อ
ยิ้มแล้วบ่
อิ่มแล้วจ้ะ
โอ้ยบ่ไทยที่กูบ่แซ่บเลย
แซ่บอยู่แล้วข้อยเผ็ดส่ำนั้นข้อยก็เผ็ดใส่ต้มใส่ใต้อยู่
สามตัวสามตัวบน
จะซื้อหมูโลเท่าใดตาฮะตา จะซื้อหมูโลเท่าใด
หมูไทยพูด
ฮะ
อืมไผฝึก
หมูไทยพูดร้อยสี่สิบหมูบดอะ
อืม
คือได้ว่าเฮ็ดยี่สิบบาท
เพิ่นย้านเจ้าขาดทุน
เพราะว่าเจ้าคือได้เจ้ามาขาย
ของ ของเอามาเฮ็ดกับเขาวนี่เป็นไก่เป็นหมูเป็นหยังคือเอาไทยพูดเบิด
มันราคาถูก
บ่
อือ ขนาดหัวหมูเดะเว้ย 190บาท
บางอย่าง บางอย่างก็แพงกว่าตลาดอยู่แต่ว่ามันสดดี
บ่ อืม
สดดีแล้วรับประกันเรื่องมันเป็นหมูอ่อนอยู่แล้วก็คือตามเถียงนี่
นี่ว่าจะลง หมูน้อยเด้เจ้าเห็นว่าราคาสดๆยังแพงเพราะเอาแต่หั้นเวลาข้อยเมีย140คือกัน
อันนี้คือ
มันเบิดแล้ว
อาหารสดนี่คือ เอาให้พูดอย่างเดียว
อือ เฮาอีหมอเฮา
บ่กินแล้วแม่นหมอนี่ข้าวแม่นี่
ซื้อกิน อือ บอกว่าอุ๊ย เราว่าสิบอกเลาอยู่เลาให้เราไปจั่งหลังกินหมดนี่ อื้อ
แซ่บอยู่เลาเฮ็ดแซ่บผ่านผ่าน
เขาอยากป้า
แล้วมีก็กินปรุงนะมีน้ำปลาแล้วใส่เอาเองตัวมีส้มมีหยังฮ้อ หือ ว่า โอ๊ย ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ FC กินข้าวอิ่มแล้วมัวแต่คุยเด้อค่ะ.